อังคารนะคะ วันอังคารเจ้าชะตาเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง ทำอะไรก็มักจะมีการวางแผน ตอนนี้นะคะการงานของเจ้าชะตาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายให้ไปสู่ตำแหน่งที่สมดุลมากขึ้น Judgment นะคะก็คือจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับงานที่รักที่ชอบจะเป็นงานเกี่ยวกับที่ดินนะคะที่จะเหมาะกับเจ้าชะตาและการที่เจ้าชะตาได้ทำงานเกี่ยวกับที่ดินเนี้ยมันก็จะทำให้เจ้าชะตาเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีช่องทางทำอะไรใหม่ๆนะคะหรืออาจจะได้รับมรดกนะคะส่วนเรื่องความรักนะจะมีโชคนะคะคือถ้าWheel Fortune ขึ้นก็คือเจ้าชะตาจะมีโชคทุกด้านนะคะทางด้านความรักก็จะโชคดีคือก็จะได้แบบเจอคู่ครองที่ดีหรืออาจจะได้เจอแฟนเก่าที่เจ้าชะตารอคอยกลับมาหานะคะค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่โสดอยู่ก็จะได้คู่ชีวิตที่มีฐานะร่ำรวยค่ะ